ในวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงราชันสอสมนึกพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำมันเดชพิชัยนาเวียนดามันมวยคู่นี้ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ทั้งคู่ก็มาน้ำหนักดีครับนั่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงชนะนกยกที่สี่มหาอินทร์นักบินไหลยนต์แพ้นกยกที่สามเพชรซิงเกิลกับพระสุพรรณแล้วก็แพ้โชคดีไม่เกียนดีที่ลุมพินีเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์หกห้าวันนั้นชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำมันเดชพิชัยนาวีดามันนี่ชนะยกเงิน ชนะนกยกที่สี่เพชรเมืองแล้วก็ชนะยกที่สารลับจิ๋วจิตมานนท์ที่นนทบุรีเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์หกห้าวันนั้นชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์มวยคู่นี้เรทเปิดอยู่ที่เสมอทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเรทเปิดเสมอ ผมชี้ตัวเล่นก่อนชกนี่ผมชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงราชันสอสมนึกอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เป็นนักมวยเป็นนักมวยทรงมวยซ้ายนะครับมาจากจังหวัดหนองคายชกที่เมืองกรุงมาประมาณสักเจ็ดครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสามครั้งในยกที่สี่มากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สาม ทางด้านราชันนี่เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็เดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยันห้ายก รับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชนแลกตลอดเกมนะครับนะอาวุธมวยนี่ก็หนักแรงแม่นยำทุกลูกนะครับนะกระดูกมวยภูทรดีแต่ว่ากระดูกมวยเวทีเมืองกรุงนั้นเป็นรองนะแข้งซ้ายแม่นขวาหน้าออกได้ดีครับหมัดต่อยแม่นหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็ไม่ศอกที่อันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเตะติงก็ถือว่าทำได้ดีนะแล้วก็เป็นมวยที่ ทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดอ่ะ เดินมวยก็มีอาวุธนำครับแต่ต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่งตัวเด้งสู้กันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวาหน้ายัดไส้ดันแทงแรงลึกเลยมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายนี่ถือครับสมองบริวัติไว้ก็ถือร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของน้ำเงินเดชพิชัยนาวิดามาอายุยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรมวยซ้ายเช่นกันนะ ชกไปที่เมืองกรุงมาประมาณสักยี่สิบห้าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสิบสองครั้งเป็นการชนะในยกที่สามสี่มากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับด้านของคู่ชกสามครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สามทั้งสามครั้งด้วยนะครับ เหตุที่ชนะน็อกมากเพราะว่าเป็นมวยที่มีหมัดศอกออกอันตรายมากๆครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินทางด้านฝ่ายน้ำก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยเดินหน้าท้าชนบูสู้โดยดันยานห้ายกเช่นกันนะแต่ขาเจาะยางขว้างจกตะหมัดฟันศอกล้นหลับนับน็อกได้ก่อนนะวงในนี้ก็ไม่เป็นรองครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ยกที่หนึ่งในยกที่หนึ่งคู่ขี้สูสีโอกาสหล่นหลับนับน็อกนี่ก็มีได้ทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามีการชนะน็อกเกิดขึ้นก็ยังเชื่อว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับมีโอกาสที่จะชนะน็อกทางด้านฝ่ายแดงมากกว่า เพราะว่ากระดูกมวยเบอร์มวยเวทีเมืองกรุงทางด้านฝ่ายน้ำเงินดีกว่าผ่านของหนักของแข็งของแรงมาเยอะกว่านั่นเองนะครับ หมัดมวยไม่เป็นแน่นอนนะครับเป็นการเพียงการคาดการณ์ของผมเท่านั้นนะครับนะไอ้ไอ้น้ำเงินถีบซ้ายเต็มหน้าเลย ลูกนี้นี่มีเคืองแน่นอนครับแดงเคืองแน่นอนครับถีบอย่างนี้นะครับ แดงพยายามเตะแต่วืด ฝ่ายน้ำเงินนี่การดมวยยืนมวยนี่ค่อนข้างที่จะสวยงามมั่นคงนะ การดมวยแบบนี้นี่คู่ต่อสู้นี่ทำอะไรยากครับ เพราะว่าเก็บคางด้วยนะครับเก็บคางเก็บคอ พร้อม ไม่เล่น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  น้ำเงินเตะขาไปตี มีราคาน้อยตัวดีให้เข้าไปที่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินได้ทันทีนะครับคู่นี้ให้เล่นไวครับให้เล่นไววางแผนให้สมาชิกเล่นกันไวเลย ไอ้แดงโดนหมัดจิ้ม หน้าหงายเงือบไปเลย น้ำเงินถีบซ้ายต่อรองก็ยังไม่เล่นนะยังไม่เล่น ประกบในประกบในประกบใน ประกบในยังทำอะไรไม่ได้ตัวบรรยาก ราคานี่ตั้งน้ำเงินสองหนึ่งเลยนะราคาตั้งน้ำเงินสองหนึ่งอ่ะเงินสองต่อไอ้แดงโดนเตะขาไม่สะดุ้งนะ เงินสองต่อสองต่อสองต่ออยู่น้ำเงิน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงินสองต่ออ้อยไอ้น้ำเงินโดนหมัดไปทีนะ สองต่อสองต่อสองต่อ เงินสองต่อ เงินสองต่อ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 สองต่อสองต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงินสองต่อ ไอ้แดงโดนหมัดเย็บ หน้าหงายไป สองต่อสองต่อสองต่อ สองต่อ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  สองต่อสองต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินไอ้แดงเตะขวาไปที เงินสองต่อสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อสองต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงินสองต่อไอ้แดงเตะขาไปทีไอ้ไอ้น้ำเงินโดนหมัดไปทีนะ เจ็ดสี่หมดหนึ่งขึ้นสองหมดหนึ่งขึ้นสองเงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่ต่อเงินเจ็ดสี่ต่ออยู่น้ำเงิน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงินสองต่อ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 อยู่น้ำเงิน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อสองต่ออยู่น้ำเงิน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงินสองต่อสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อสองต่ออยู่น้ำเงิน เงินสองต่อสองต่ออยู่น้ำเงิน เงินสองต่อสองต่อสองต่ออยู่น้ำเงิน เงินสองต่อสองต่อสองต่ออยู่น้ำเงิน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงินสองต่อ เงินสองต่อสองต่อสองต่อ เงินสองต่อสองต่อ เงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่ออยู่น้ำเงิน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงินสองต่อสองต่อสองต่อ เงินสองต่อสองต่อ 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 เงินสองต่อ เงินสองต่อสองต่อสองต่อ เงินสองต่อสองต่อ รองห้าสองรองนะรองห้าสองรองนะสองต่อสองต่อสองต่อรองห้าสองรองรองห้าสองรองสองต่อสองต่อเงินสองต่อ เงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อรองห้าสองรองเงินสองต่อเงินสองต่อ เงินสองต่อสองต่อ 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 เงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อ เงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อ ต่อไปเป็นยกที่สองปล่อยตัวยกที่สองอยู่น้ำเงินสองหนึ่งต่อปล่อยตัวยกที่สองน้ำเงินสองหนึ่งต่อเงินสองต่อสองต่อ เงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อ เงินสองต่อสองต่อ เงินสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อ เงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อ เงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดไอ้ไอ้แดงเตะวืดไปที เจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่ เงินเจ็ดสี่ เงินเจ็ดสี่ต่อ เงินเจ็ดสี่ต่อเงินเจ็ดสี่ต่อยืนน้ำเงิน เงินเจ็ดสี่ต่อเงินเจ็ดสี่ต่อเงินเจ็ดสี่ต่อยืนน้ำเงิน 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 เงินสองต่อสองไอ้แดงต่อยหมัดไปทีนะ แต่ว่าน้ำเงินนี่ป้องกันหมัดดีครับการมวยของน้ำเงินนี่ป้องกันหมัดดีอยู่แล้วนะครับ เงินสองต่อสองต่อสองต่อ เงินสองต่อสองต่อสองต่อไอ้น้ำเงินเตะขวาเต็มเต็มแล้วเงินสองต่อสองต่อ เงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อเงินห้าสองต่อเงินห้าสองต่อ โอ้ยน้ำเงินเตะดอกนี้ห้าสองต่อห้าสองต่อ ห้าสองต่อผมดูว่าผมดูว่าแดงไม่น่ารอดนะครับดูไม่น่ารอดนะครับอาการนี้แดงไม่น่ารอดนะครับ ถ้ายังโดนแบบนี้ไม่น่ารอดนะครับ เตือนให้ชกกันนะเตือนให้ชกกันนะ คืออาการของแดงคือโดนโดนเตะ โดนอาวุธแล้วนี่หยุดคิดครับไม่ไม่โต้คืนอ่ะ เงินสองต่อสองต่อ เงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อลักษณะการวนของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนั้นถูกต้องด้วยนะครับเป็นการวนตามเข็มนาฬิกานะครับ ไอ้ไอ้แดงแดงฟันศอกไปทีนะ เจ็ดสี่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 เงินเจ็ดสี่ต่อ เงินเจ็ดสี่ต่อ เงินเจ็ดสี่ต่อ เงินเจ็ดสี่ต่อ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 แดงได้ใหญ่อะแดงได้ใหญ่อะเจ็ดสี่ ไอ้แดงเตะขาไปทีนะเงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่ต่อ เงินเจ็ดสี่ต่อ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  แดงนี่มีแข้งซ้ายแข้งเดียวครับส่วนทางด้านขวาน้ำเงินนี่เตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาโอ้ยไอ้แดงนี่เตะขวาหน้าสวยเลย สามสองเงินสามสองต่อเงินสามสองต่อ เงินสามสองต่อ ไอ้แดงเตะซ้ายเต็มเต็มเลยเจ็ดไอ้น้ำเงินเจ็ดสี่สองต่อแล้วเตะดอกนี้น้ำเงินเตะดอกนี้ สองต่อสองต่อเงินสองต่อ เงินสองต่อเงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อ ไอ้ไอ้น้ำไอ้น้ำเงินแยบดอกนี้สวยเงินห้าสองต่อ เงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อสองต่อ เงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อสองต่อ เงินสามต่อเลยเงินสามต่อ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 สามต่อเงินสามต่อสามต่อเงินสามต่อเงินสามต่อเงินสามต่อสามต่อ เงินสามต่อสามต่อเงินสามต่อหมดยกที่สองหมดสองขึ้นสาม ฝ่ายแดงนี่เดินเดินหยุดหยุดไม่ต่อเนื่องนะครับถ้าเดินแบบนี้นี่เข้าทางน้ำเงินนะครับแดงจะต้องเดินติดตัวออกอาวุธไปเรื่อยนะถ้าเกิดว่าชกแบบนี้น้ำเงินไม่เหนื่อยครับนะน้ำเงินนี่เลือกเตะเพราะว่าเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะการอาวุธของทางด้านฝ่ายแดงจะไวกว่า คล่องกว่าแล้วก็โดนอาวุธนี่จะอยู่เฉยๆอ่ะไม่ไม่ออกอาการเท่าไหร่แต่ว่าแดงโดนเดินอาวุธนี่จะมีอาการสะดุ้งวูบวาบเรรวนแล้วก็หยุดคิดอ่ะ เงินสามต่อสามต่อสามต่ออยู่น้ำเงิน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงินสามต่อเงินสามต่อสามต่อสามต่ออยู่น้ำเงิน เงินสามต่อสามต่อสามต่ออยู่น้ำเงินแต่ว่าแดงได้ใหญ่นะแดงได้ใหญ่ครับ หัวจิตหัวใจในเต็มร้อยทั้งคู่อ่ะสู้กันยันห้ายกกับมวยคู่นี้ อยู่น้ำเงินนะอยู่น้ำเงินนะร้องเจ็ดสองลองนะร้องเจ็ดสองลองนะร้องเจ็ดสองลองร้องเจ็ดสองลอง ร้องเจ็ดสองลองอ่ะสามต่อสามต่อ สามต่อฉีดยาแดงไหมฉีดยาแดงไหมฉีดไหมฉีดไหม ฉีดยาแดงสามหมื่นบาทสามหมื่นบาท ฉีดยาแดงสามหมื่นบาท สามต่อให้ฟันศอกให้ให้แดงฟันศอกให้แดงสวนศอกเลย สามต่อสามต่อเงินสามต่อสามต่อเงินสามต่อสามต่อเงินสามต่อสามต่อ
ที่ชาร์จแบตไหมครับที่ที่ชาร์จแบตไหม ที่ที่ชาร์จแบตไหมที่ที่ชาร์จแบตไหม ที่ น้ำก็ยังไม่ได้ขายป๊อปคอร์นก็ได้อยู่ ป๊อปคอร์น ก็รู้ของเป็นสปอนเซอร์ยังไงของช้าง แต่น้ำขวดนี้ น้ำขวด น้ำขวดสามสิบเก้าแปดสิบบาท
ต่อไปเป็นต่อไปเป็นยกที่ เป็นยกที่สาม ปล่อยตัวยกที่สามเงินสามหนึ่งต่อปล่อยตัวยกที่สามเงินสามต่อ เงินสามต่อโอ้ยไอ้น้ำเงินโดนศอกไปที ไอ้แดงนี่มีอาชีพสามหมื่นบาทนะครับให้ฟันศอก ไอ้ไอ้ไอ้แดงฟันศอกน้ำเงินเมาน้ำเงินเมา สองต่อสองต่อเงินสองต่อเงินไอ้ไอ้ไอ้น้ำเงินโดนมาเด็ก เงินเจ็ดสี่ เงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่ ไอ้ไอ้ไอ้น้ำเงินโดน สามสองต่อสามสองต่อ เงินสามสองต่อ เงินเจ็ดสี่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  ไอ้แดงโดนแล้วออกการเหมือนกันนะแดงนี่โดนออกการ ไอ้แดงโดนศอก เงินสองต่อสองต่อเงิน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 สองต่อ เงินห้าสองต่อเงินห้าสองต่อวงในวงในวงในสามต่อสามต่อเงิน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 สามต่อไอ้แดงเตะเดินไอ้แดงเดินไอ้น้ำเงินเดิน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 ไอ้แดงเตะซ้ายไอ้แดงต่อยหมัด หักหักน้ำเงินไม่ล้มหักน้ำเงินไม่ล้ม สองต่อสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อเงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่เงินสองต่อประกบในไอ้ไอ้น้ำเงินโดนศอกไปเลยนะเจ็ดสี่เจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่ เงินเจ็ดสี่ไอ้น้ำเงินเตะวืด สามสองต่อสามสองต่อสามสองต่อไอ้แดงโดนหมัดล้มลงไปตัวบอลกรรมการไม่นับไม่นับมาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงิน ประกบใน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  มาเงิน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  มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินมาเงิน ยันเลยยันเลยยันเลยไอ้นี่มันเตะไอ้ไอ้ไอ้แดงโดนหมัดสุด เงินสองต่อ เงินสองต่อเงินเงินเจ็ดสี่ เงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่ เงินเจ็ดสี่ เงินเจ็ดสี่ เงินสามสองเอ้ยมาเงินมาเงินมาแดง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 มาไอ้น้ำเงินโดนศอก น้ำเงินเมาน้ำเงินเมา ได้ ได้สามสองต่อได้สามสองต่อ ได้สามสองต่อได้สามสองต่อ ได้เจ็ดสี่ได้เจ็ดสี่ได้สองต่อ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 สองต่อได้สองต่อได้สองต่อสองต่อได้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 เจ็ดสี่ได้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 สามต่อเฮ้ยแดงเมาแดงเมาไอ้น้ำเงินเมาน้ำเงินเมาน้ำเงินเมา ได้สองต่อ หมดยกที่สามหมดสามขึ้นสี่ แดงสองต่อสองต่อแดงสองต่อแดงสองต่ออยู่แดง แดงแดงเยอะครับแดงแดงเยอะครับ แดงแดงเยอะนะไอ้น้ำเงินนี่โดนแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันฟันทีเดียวนะ แดงสองต่อแดงสองต่อแดงสองต่อ แดงสองต่อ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  แดงสองต่อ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 อยู่แดง แดงสองต่อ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 อยู่แดง แดงสองต่อแดงสองต่อแดงสองต่ออยู่แดง ฉีดยาฉีดยาฉีดยาน้ำมือสามหมื่นฉีดยาน้ำมือสามหมื่น สองต่อสองต่อสองต่อ เป็นห้าหมื่นเป็นห้าหมื่นกองใหม่เป็นห้าหมื่น ฉีดยาน้ำมันกองใหม่ห้าหมื่น เจ็ดสี่ แดงเจ็ดสี่ แดงเจ็ดสี่ต่ออยู่แดง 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 แดงเจ็ดสี่ ฉีด ฉีดยาน้ำมันกล่องใหม่เจ็ดหมื่นฉีดยาน้ำมันกล่องใหม่เจ็ดหมื่น เจี๊ยบรามิตราสองหมื่น ต่อไปเป็นยกที่สี่ ปล่อยตัวยกที่สี่แดงสองหนึ่งต่อ ปล่อยตัวยกที่สี่แดงสองหนึ่งต่ออยู่แดงอยู่แดงอยู่แดงตัวบันสับเมื่อชกกันอยู่แดงอยู่แดงแดงสองต่อ แดงสองต่อแดงสองต่ออยู่แดงน้ำเงินเดินน้ำเงินเดินน้ำเงินเดินแดงสองต่อแดงไอ แลกหมัดกันนะ ไอ้น้ำเงินไอ้แดงไม่ล้มแดงไม่ล้ม แดงห้าสองต่อแดงห้าสองต่อแดงห้าสองต่ออยู่แดง อยู่แดงอยู่แดงอยู่แดง อยู่แดงอยู่แดงแดงแดงสามต่อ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  แดงสามต่อแดงสามต่อแดงสี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่อสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่อสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่อ แดงสี่ต่อแดงสาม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 ต่อสี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่อสี่ต่อแดงสี่ต่อ แดงห้าต่อแดงห้าต่ออยู่แดงแดงห้าต่อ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 อยู่แดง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 แดงห้าต่อ ไอ โอ้ยไอไอ้น้ำเงินล้มลงไปน้ำเงิน แดงแปดต่อแดงแปดต่อ แดงแดงหกต่อแดงหกต่อแดงหกต่อแดงห้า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 ต่อ แดงห้าต่อปล้ำในกันสี่ต่อสี่ต่อแดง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 ห้าต่อแดงห้าต่อ โอ้ยแลกแค่กันมวยแลก ไอ้แดงล้มลงไป แดงสี่ต่อ แดงสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสามต่อแดงสามต่อแดงสามต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงห้าต่อห้าต่อห้าต่อแดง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 ห้าต่ออยู่แดงอยู่แดงอยู่แดง อยู่แดงอยู่แดงแดงหกต่อไอ้น้ำเงินโดนหมัด ไอ้ไอ้น้ำเงินเมาน้ำเงินเมาแดงสิบต่อแดงสิบต่อแดงสิบต่อแดงสิบห้าต่อแดงสิบห้าต่อแดงสิบห้าต่อ แดงสิบต่อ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 แดงแปดต่อแดงแปดต่อแดงแปดต่อแดงห้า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 ต่อแดงสี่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 ต่อ แดงห้าต่อแดงห้าต่อแดงหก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 ต่อแดงห้าต่อแดงห้าต่อแดงห้าต่อแดงหกต่อแดงหกต่อ แดงสิบต่อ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 เริ่มเงียบเริ่มเงียบเริ่มเงียบ แดงไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้น้ำเงินโดนต่อยกันแล้ว แดงสิบห้าต่ออยู่แดง แดงยี่สิบต่ออยู่แดงแดงยี่สิบต่ออยู่แดงแดงยี่สิบต่ออยู่แดงแดงยี่สิบต่อแดงยี่สิบต่อแดงยี่สิบต่อ เกี่ยวแดง ไอ้โอ้ยแดงโดนดอกนี้ครับโกเปล่าครับโกเปล่า สิบต่อสิบต่อสิบต่อ แดงสิบต่อแดงสิบต่อ แดงสิบต่อแดงสิบต่อหมดยกที่สี่นะมันสี่ขึ้นห้า ยี่สิบต่อนะลองยี่ห้าลองยี่ห้าลองอ่ะลองยี่ห้าลองอ่ะ แดงยี่ห้าต่ออยู่แดง แดงสามสิบต่อแดงสามสิบต่อแดงสามสิบต่ออยู่แดง รองห้าสิบรองเลย สี่สิบต่อสี่สิบต่อสี่สิบต่อ ฉีดหนึ่งแสนฉีดหนึ่งแสน ฉีดยาหนึ่งแสนบาท ฉีดยาน้ำมันหนึ่งแสนบาท มวยนี้ไปฉีดยาช้านะครับตอนแรกนี่แดงจะไม่เอาแล้วนะครับแต่ว่าไปอัดฉีดแดงก่อนนะครับ อัดฉีดแดงห้าหมื่นอ่ะแดงก็เลยฮึดสู้นะครับเอ็ดเอ็ดอัดฉีดแดงแล้วให้เดินฟันศอกแดงก็เดินฟันศอกแล้วมาโดนศอกก็เมาครับ เมาแล้วทีนี้เมาซึมเลย แดงสี่สิบบาท แดงสี่สิบต่อแดงสี่สิบต่ออยู่แดง ต่อไปเป็นยกสุดท้ายตัวตัวยกสุดท้ายห้าสิบต่อ ห้าสิบต่อ เงียบนะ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 แพงไปโอ้ยไอ้แดงโดนมัดแดงโดนก้านคอ แดงโดนก้านคออีกที แดงห้าสิบต่อ โอ้ยไอ้แดงโดนก้านคอ สามสิบต่อ โดนมัดดีแดงโดนมัดดี แดงสามสิบต่อ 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 แดงสี่สิบต่อ เตะไม่เข้าแล้วน้ำเงินเตะไม่เข้ายกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้น ไอ้น้ำเงินล้มลงไปแพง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 แดงแพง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  แดงแพงแดงแพงแดงแพง แดงแพงแดงโอ้ยแดงโดนมัดแดงมัดแดงโดนมัดแดงโดนมัดแดงมัดแดงเมา แดงสามสิบต่อแดงสามสิบต่อ แดงสามสิบแดงยี่สิบต่อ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  แดงยี่สิบต่อแดงยี่สิบต่อเอ้ยแดงด้วยหมัดแดงด้วยหมัดแดงด้วยหมัด แดงด้วยหมัดแดงด้วยหมัดแดงด้วยหมัด สิบต่อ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 เมื่อไหนมากัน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  มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินมาแดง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 ขยุนขยุนมันแต่งตัวด้วยขยุนมันแต่งตัวด้วย เอ้ยแดงด้วยหมัดแดงด้วยหมัด มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง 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 แดงสองต่อแดงสองต่อแดงสองต่อ เอ้ยแดงวิ่งหนี มาแดงอย่างเดียว มาแดงมาแดงไอ้แดงแล้วมาแดงนี่ไอ้แดงโดนแทง มาเงิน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  มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินยันน่ะยันน่ะยันน่ะเอ้ยแดงด้วยหมัด มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง มาแดงมาแดงมาแดง แดงสองต่อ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 เอ้ยแดงโดนเอาโดนศอกสิแดงโดนศอกสิ แดงโดนศอกสิ หมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้าย มาไหนมากันมาไหนมากันมาไหนมากัน มาเงินมาเงิน เงินสองต่อแต่งตัวด้วยสมิธแต่งตัวด้วยเงินสองต่อ แต่งตัวด้วยเงินสองต่อ เงินสามต่อเงินสามต่อเงินสามต่อฟังผมให้ดีฟังผมให้ดีหยิบคะแนนใบที่สองหยิบคะแนนใบที่สอง ออกตัวด้วยออกตัวด้วยหยิบคะแนนใบที่สามหยิบคะแนนใบที่สามหยิบคะแนนใบที่สามเงินชนะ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 